สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมกลับมาอัดคลิปแล้วนะ ที่ผมหายไปนานเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกขี้เกียจอัดคลิปนะครับ อ่ะไหนๆก็กลับมาแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox Map Fisch มาเรามาเริ่มเล่นกันเลย ผมจะลองมาตก exotic ดูวันนี้ ไม่รู้นะตกติดหรือเปล่า เรามาลองดูกัน อืม ทางนี้ก็อาจจะไปยากหน่อยนะสำหรับผมก็บางทีก็อาจจะนาน ต่อไปเลยนี้ ในเกมนี้ฝนตกเสียงแบบสบายมากเลยนะครับแบบมีเสียงเพลงเปียโนแบบผมโคตรชอบเลย โอ้ไม่ถึง อันนี้คือวิธีลัดของผมนะครับของชั้นสี่การที่แบบไม่ต้องมาโดดอะไรอย่างนี้ ต้องมี glider ด้วยถึงจะได้ เบ็ดที่ผมใช้ตก exotic วันนี้ก็คือเบ็ด Champion Rod นะครับ ใส่เอบัฟ ฮาซิตี้ ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ผมใช้หัวฉลามเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อก่อน อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมปรับกราฟิกแป๊บนึง ถ้าเป็น auto ผมก็จะ อ๋อเป็น auto อืม มาถึงบ่อที่ตกแล้วนะครับ อันนี้มา ใช้เวลาเปลี่ยนเหยื่อ อืม ใช้เหยื่ออะไรดี จะเช็คคอรัล โอ้ ใช้บิ๊กคอรัลดีกว่า รีซีเลียนมันเยอะ ผมอยากได้ ผมอยากใช้ ฮึบ โอ้ ผมจะลองตกแบบนี้ไปสัก ไปสักหลายรอบอยู่ ถ้ามันไม่ติดแบบนานเกินผมก็จะเปลี่ยนเหยื่อ <coughs> โอ้ ปลาอะไรนี้ ลองไปสีนี้เลย โอ้ ปลาใหม่ ปลาใหม่ โอ้ย ออก้า ทุกคนว่าผมควรไปตกออก้าไหม เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า ถ้าเจอออก้า เดี๋ยวผมไปตก ถ้าอยากให้เล่นแมป fisch ต่อก็คอมเมนต์ได้เลย ถ้ายังไม่ติดอีกผมก็จะเปลี่ยนเหยื่อละ เป็นเหยื่ออื่นแทน เปลี่ยนเหยื่อ อืม มีซีเรียน ซีเรียน มีซีเรียน ใช้หัวฉลามเหมือนเดิม อืม ปลาอะไรนี่ อืมเหมือนปลาใหม่เลย ทำไมรู้สึกว่าไม่เคยเห็น เดี๋ยวผมไปตกที่อื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าผมรู้สึก ไม่อยากตกตรงนี้ เพราะว่ามันมีคนมาตกข้างๆผม แล้วผมรู้สึกว่ามันเสียงดัง แล้วก็กวนสมาธิผมด้วย ผมก็เลยจะไปตกที่อื่น โอ้ เย็นตกเย็น ปลาใหม่เลย โอ้ sparking ใครที่รู้นะว่าปลาติด sparking มันคือปลาอะไร มันคือ buff อะไรบอกผมหน่อยใต้คอมเมนต์เพราะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ โอ้ปลาติดโอ้ ปลาติดซิ่งตกมาทำไมปลาติดซิ่งจะกัด exotic มากกว่า โอ้ ทุกคนว่าผมควรเปลี่ยนเหยื่อดีไหม ผมควรเปลี่ยนเหยื่อดีไหม ตกไม่ได้เลย เปลี่ยนเหยื่อ ลองใช้ truffle worm ดู อ๋อ อืม อืม เอ๊ะ มีคนตกได้แล้ว เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอ้ ลุงเจนตัวแรก รู้สึกก็ติด อ่า โอ้ย มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ โอ้โห ตกยากมาก ติดลบเก้าห้า บวกกับผสมความแหลกมันโคตรยาก โอ้โห ผมว่าผมจะตกได้ไหม เด็กขาดชัวร์ ตรงนี้ ถ้าผมตกได้นี่ผมปิดคลิปแล้วนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะแค่ ผมจะแค่มาตกตัวนี้ ขาดครับ ตกใหม่ ถ้าคลิปมันนานเกินผมก็จะปิดแล้วก็ไปถ่ายพรุ่งนี้ต่อ ผิดขาดเมื่อกี้ ผมยังไม่ได้มีเข้าเลย ได้แต่ดีเจนกับ exotic เมื่อกี้ที่ทำครับ โอ้ อืม ช่วยผมหน่อย พี่ชายมาตกด้วย เอาเป็นว่าเขาได้ตกช่องเออเขาได้ออกช่องผมด้วยแล้วกันนะ โอ้ ผมไม่มีสมาธิเลยสมาธิเนี่ย ไปตกที่อื่น ใครอยากให้ผมไลฟ์สดคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมไลฟ์สดแน่นอน ทุกคน ผมยังระแวงไม่หายเลยเรื่องแผ่นดินไหว เมื่อเช้าแผ่นดินไหวทีเดียวผม อดถ่ายคลิปเลยถ่ายจริงไปถ่ายตอนมืดเนี่ย แล้วผมก็กลัวไม่หายด้วย ผมกลัวว่ามันจะมี อะไร after shock มาตอนไหนก็ได้ผมยังกลัวอยู่เลย ไปไม่ได้ เดี๋ยวผมลองไปหาเอตกชั้นสองชั้นสามดู เอ๊ะไม่ใช่ชั้นหนึ่งชั้นสองหรือไม่ก็ขึ้นไปตกข้างบน เดี๋ยวผมหยุดคลิปแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วแต่ที่ผมจะบอกก็คือ มันไม่มีที่ไหนตก exotic ได้เลย มีแต่ผมไปไม่ได้ บางที่บางที่ผมก็ไม่ค่อยอยากไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตกออกากันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย